สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายนิวใต้ต่างแดนก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ อดนอนเพื่อไปศาลรีบกลับมาทำงานแล้วสุดท้ายเป็นแบบนี้ เกิดอีหยังขึ้นเนาะฮะนี่ยายนิวเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเราไปศาลเนาะผลสุดท้ายผู้อั่นแม่ของลูกก็บ่มาตามนัดเนาะค่ะบ่ได้หยังเลยมื้อนี้ซ้ำว่าเสียเวลาทิ้งเราไลฟ์สดแล้วเราก็เว้าเนาะค่ะง่วงนอนมากว่าซั่นโอ้ยเนาะตะเหลียโตนเนาะเราบอกว่าเอาตามนั่นล่ะเด้อเมื่อยวิ่งตามแล้วเพิ่นว่าเพิ่นพาน้องนาริตะไปโรงเรียนเราก็ว่าเรามาไกลมากเลยสิ้นเดือนก็สิมาอีกว่าซั่นนัดวันที่สามสิบสิงหาเนาะก็เนาะเบิ่งปันโอนกรกฎาแต่เบิ่งว่าเพิ่นสิมาบ่บู้หือจั่งใดก็ว่าไปอีกเที่ยนึงเนาะค่ะสิเป็นจั่งใดเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ว่าเพิ่นสิตัดสินจั่งใดก็สร้างเพิ่นเถาะข่อยเมื่อยแล้วล่ะที่สิแล่นนำว่าซั่นเนาะว่าเราก็เมื่อยเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอีกท่านเพิ่นก็ว่าสู้ๆจ้ะบอสอีกท่านก็ว่ากำลังใจผู้ใหญ่บ้านสู้ๆเด้อจ้าเดี๋ยวก็ดีเองเพื่อลูกเนาะจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อจ้าช่องยายนิวในต่างแดนค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย